คือใบไม้นี้มันแก่ใช่ไหมครับมันก็ต้องมีอายุอย่างสิ่งที่เปรียบเสมือนที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าเราไม่มีทางพ้นจากความตายได้ครับเวลาผ่านไปมันก็ต้องมีอายุดับเหมือนอันนี้ครับ
ใบไม้ก็เปรียบเสมือนชีวิตเรา ถ้าใบไม้มันหล่นลงมาก็เหมือนเราตายแสดงว่า
อือฮึ
ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่เราต้องใส่ใจ ชีวิตตัวเองให้ดี
ดินทรายแล้วก็กับ
ดินทรายแล้วก็มี
แล้วก็เศษขยะ
เศษใบไม้เศษกิ่งไม้
ก็เหมือนเราฟังสิ่งอะไรจากคนอื่นมาเราก็ต้องเอาของไม่ดีออกไปแล้วเก็บของดีๆ คำพูดนะครับเราต้องเอาของคำพูดเสียๆออกไป
อืม
เราจะเอาคำพูดดีๆมาใช้ผมจะไม่จำสิ่งที่แบบไม่ดีออกแต่จำแต่สิ่งดีๆออกก็เหมือนเอาทิ้งไปแบบไม่สนใจ
ทิ้งไป
ใบไม้สองใบนี้ครับมีความแตกต่างกันนะครับ เหมือนใบนี้ครับก็จะมีความแก่แล้วครับ แต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนใบนี้มีความสดเขียวครับ ยังไงมันก็ต้องมีความเหี่ยวแล้วก็แก่ครับ ถ้าเอาเป็นหลักธรรมก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างครับ เมื่อเวลาเกิดขึ้นมาครับ ก็ต้องมีการดับไปครับ ถ้าพูดง่าย ๆ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างครับ มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เราไม่สามารถกำหนดได้ครับ เพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นของมันเองครับ